เจอกันที่รีสอร์ทค่ะพี่น้องคะน้องอ้อยกำลังจะต้มกาแฟชงกาแฟกินนะ ไปดูทะเลหมอกมาแล้ว แต่ว่าบ่มีค่ะ มีนิดเดียวนะ แต่ตอนนี้ก็หนาวมากอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนเราจะรอเด็กๆอาบน้ำแล้วเราจะไปกินข้าวต้ม ไปกินอาหารเช้าแล้วก็จะเดินทางไปภูทับเบิกพี่น้องคะวันนี้เราจะไปเข้าดาวที่ภูทับเบิกกันนะคะ พี่น้อง หนาวมาก วันนี้ 31 ธันวาคม 2567 ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะทุกคน เย้สำหรับทริปเขาค้อนะคะพี่น้องค่ะสะสิธาดาแคมปิ้งนะน้องอ้อยจองมาในเต็นท์โดมนะ3,900ค่ะ มีอ่างอาบน้ำมีห้องน้ำในตัวนะ มีห้องแอร์แล้วก็มีพัดลมข้างในค่ะพี่น้องค่ะฟรีอาหารเช้านะแต่ตอนเย็นเป็นหมูกระทะชุดละ500นี่ เราจะทำเป็นแบน น้ำร้อนเรียบร้อยแล้วนะอันนี้กาแฟดริปหมุนค่ะ แก้วเดียวค่ะ ว้ายอากาศดีมาก ประมาณ 15 องศานะคะที่นี่ค่ะ แต่แดดกำลังออก ได้ไหมคะ ได้ ได้กินไหมวันนี้ ค่ะ นี่ เอาน้ำร้อนใส่นี่ อากาศฟินมาก นะคะ คือบ่ลงอ๋อ นี่ เดี๋ยวรอให้มันอีกรอบหนึ่งเนาะมันน้อยไปเดี๋ยวมันให้ดูดริฟกาแฟ ต้องเป็นวงกลม คนไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวก็ลง รอให้กาแฟลงเราเทใส่แก้ว เสร็จแล้วค่ะ ของเรานะคะ ขนมปังปิ้งไข่ดาวไส้กรอกตอนนี้ก็เป็นการเช้าค่ะทุกคน ก่อนออกเดินทางนี่ ก็จะเดินทางไปภูทับเบิกพี่น้องคะวันนี้เราจะไปเข้าดาวที่ภูทับเบิกกันนะคะ พี่น้อง หนาวมาก วันนี้ 31 ธันวาคม 2567 ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะทุกคน เย้สำหรับทริปเขาค้อนะคะ พี่น้องค่ะสะสิธาดาแคมปิ้งนะน้องอ้อยจองมาในเต็นท์โดมนะ3,900ค่ะ มีอ่างอาบน้ำมีห้องน้ำในตัวนะ มีห้องแอร์แล้วก็มีพัดลมข้างในค่ะพี่น้องค่ะฟรีอาหารเช้านะแต่ตอนเย็นเป็นหมูกระทะชุดละ500 บาท เจอกัน ที่อื่นค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย